เด็กน้อยอารมณ์ดีวัย 11 ขวบน้องคุณจังเลยนะคะ เขาจะมาลอดห่วงโชว์พร้อมไหมพร้อมโดด ดูลาดราวก่อนครับดูลาดราวก่อนเอาโดดเฮ้ย ว้าว ครับภาษากายภาษาใจแล้วก็ภาษาไทยเอาโดด เฮ้ยจุ๊บจุ๊บ ว้าว 3 2 1 push ว้าวเสียงปรบมือให้น้องค่ะ ขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณเสียงปรบมือ เรียบร้อยกันไปแล้วแล้วเราก็ไปซื้อกันต่อครับเอาครีบน้อยๆขยับตามจังหวะซื้อกันเลยค่ะ ดีดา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  ลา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  น้อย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  เจอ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  ดีดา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 ดีดีดา ดีดาแขนมือลูกบอลจากแขนลูกโลมากันเลยครับ Come to see the dolphin surf again. They will turn over their body and use their fin instead of hand. มา มาซื้อลูกๆด้วยกันเลยขอรับเด็กๆ ลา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  รักด้วยนะโอ้ยโอ้ยปรบมือ ลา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  ดาดาดาดีดาอาอาอาโอ้ยโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยผ่านค่ะ แล้วเราก็ไปนอนกันดีกว่าครับการนอนคือการพักผ่อนที่ดีนอนในน้ำนอนคว่ำก็ธรรมดา นอนหงายหรือก็ติดกระโดงนอนท่าไหนดีคะ The Dolphin Sleeping Show ฮาเอ โยกเยกเอย น้ำท่วมเมฆ โลมาลอยคอ ปรบมือให้ผู้นอนสวยค่ะ ไตรโลมาเกิดบอลทงบอลทงทง สามบอลสามใบสามนักเตะครับสามซุปเปอร์สตาร์ เตกาปันกา 1 2 3 4 Kick the ball show with their tail เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวายโอ้ยโอ้ยเอาไปไหนเอาไปไหนเอาไปเล่นกับท่านผู้ชมดีกว่าไหมเอาไปหรือเปล่า โอ้ยมันเด็กได้วายว่ายังไงว่ายังไว่ายังไงคะว่ายังไง โอ้โห ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยโอ้ยเฮ้ยโอ้โห save ได้สวยมากเลยพี่ชายครับ ท่านใดที่สะดวกครับขอบคุณค่ะ โลมาเอ้ย มาแล้วลูกบอลมาแล้ว ลูกบอลมาแล้วว่ายังไงว่ายังไง
กลับมาเอาว่ายมาเอา
ใครเก็บมาส่งคืนครับงานนี้ ลากลูกเดียวๆเข้ามา ลากลูกเดียวๆเข้ามา ยิงยาวหนึ่งสองสามเฮ้ยโอ้โหเรที่เทรนเนอร์ ไปไหนกันเลย ไปเล่นเรือกันดีกว่าครับ The Dolphin playing the boat โอ้ วันนี้เราจะไม่โกรธโลมานะครับ ถ้าโลมาพ่นน้ำใส่ ท่านใดเปียกเราจะไม่โกรธโลมานะครับ เราเตือนท่านแล้ว นั่งอยู่ใกล้ๆกล้องก็ดีโทรศัพท์ก็ดี save by yourself save ด้วยตัวท่านเองนะครับ น้องโลมาจะไปใกล้ๆแล้วค่ะ เป็นยังไงคะพี่เล็ก อาการมันเป็นยังไงคะ โอ้ยสั่นดอกแดกเลยค่ะเมาเรือหรือเปล่า โอ้ยเรียบร้อยมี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  รับด้วยครับ รับด้วย ค่อยๆนะคะ ค่อยๆขึ้นมา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปต่อกันที่น้ำนำโชคกันบ้าง ไหน ยกหางขึ้นขึ้นลงลง up up down down อ่ะ ไปกันก่อนเร็ว ยกขากันก่อน do exercise ไป มาใกล้ๆแล้วนะคะ โอเค มาแล้วมาแล้ว โอ้ Do exercise in front of you ไปใกล้ๆเลยครับ ที่เราพอดี dolphin show now มีกี่หัวคะ เช้านี้มีกี่หัวเอ่ย มีสามหัวเอาหมุนให้ดูหน่อยเร็วมีกี่หัว ทำยิ้มสยามให้ทุกทุกคนครับ Smile of Thailand Smile and handsome Smile and beautiful girl ตรงกลางเป็นลูกโลมาเอ้ยแม่ขึ้นมาก่อนเลยนะแม่ ใส่หมวกแดงซะด้วยอุ้ยตรงกลางพี่อูนน้องคนเล็กอยู่ไหนอะคนเล็กอยู่ไหน คนเล็กเอาขึ้นมาหน่อยเร็วเอ้ยจึ๊เอ้ยจึ๊เอ้ยจึ๊ลูกโลมาเห็นหรือเปล่าคะ ตัวสั้นๆ ตัวป้อมๆมาตรงกลางอะขึ้นมาไม่ค่อยจะไหวอะตัวสั้นอะไรอะ บ้านสูงบ้านไม่ค่อยมีบันได เออจะตกจะตกจะตกอย่างเดียวเลย ขอบคุณค่ะ มากันเลยครับ น้ำนำโชคอ่ะไปไหนกันดีคะพี่สุวรรณเอา จ้า มาช้าแต่มานะคะ มาแล้วมาแล้ว โลมาสีชมพูใส่สะโพกโยกเล็บกันเลยค่ะ ตีดิ ตีดิ ดิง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  โอ้ shake shake บอลโชว์อ้าวมา แล้วครับพี่หัวบาทใจเย็นนะครับ นั่งก่อนนะครับ นั่งก่อนอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งรีบด่วนครับ Check check ball show Check the ball first go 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 Check check one two three big ball ครับบอลใบเบ้อเร่อเลย บอลทองทองมาแล้วครับ มาแบบแพ็คคู่กันเลย เฮ้ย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 น่ารักไหมคะ น่ารักแบบนี้จะไม่มีเสียงปรบมือให้น้องโลมาหน่อยละคะ ลมมันแรงค่ะลมมันแรงทรงตัวไม่ค่อยอยู่ครับเก็บทรงไม่ค่อยอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิงห์สมุทรผ่านแล้วครับคุณตอนคนสวย คนสวยว่ายังไงผ่านค่ะ เรียบร้อยสีเขียวและบอลใบสีแดงครับมาแล้วตะกร้ามาแล้วครับ ใบสีเขียวจะเป็นของใคร สีแดงจะเป็นของใคร มาแล้วครับ สีเขียวเป็นของคุณซ้อนคนสวย สีแดงเป็นของสิงห์สมุทรครับ ใครจะเป็นผู้ได้แต้มก่อน ใครจะเป็นผู้ได้แต้มก่อนเอ้ยโอ้ยโอ้ยจ้า สิงห์สมุทรใบสีแดงเฮ้ยโอ้ยปรบมือให้น้องค่ะ โอเค สิงห์สมุทรเราอยู่ตรงไหน อยู่ใกล้ๆช่วยเป็นกำลังใจ พร้อมแล้วเฮินฟ้าโชว์โอ้ยโอ้ ปรบมือให้น้องค่ะหมายเลข2ได้แก่ number two ผู้ท้าชิงของเราได้แก่นางสาวพุทธซ้อนอ่วมอันอือสวัสดีค่ะ หมายเลข2ไม่ธรรมดานะคะ เขาเป็นจ่าฝูงของที่นี่ด้วย สาวสวยด้วย รักใครเชียร์ใครโหวตได้เลยครับ ทั้งสวยและทั้งหล่อ Let's go ไป Who is the winner มาแล้วครับท่านผู้ชมมาด้วยความเร็วก็มาด้วยความเร็วก็คุณซ้อนมาก่อนครับ คุณซ้อนมาก่อนครับ ตามมาด้วยสิงห์สมุทรสิงห์สมุทรตามไปติดเห็นท่าไม่ดีสิงห์สมุทรตัดหน้าตัดหน้าไปแล้วครับท่านผู้ชม และผู้ชนะของเราก็คือสิงห์สมุทรน้อยหุ่นเพรียวนั่นเองครับร้อนไหมคะข้างบนร้อนไหมคะ เราเตือนท่านแล้วนะคะ เราจะไม่โกรธโลมาถ้าโลมาพ่นน้ำใส่ เด็กๆจะโตไวผู้ใหญ่จะแข็งแรงเฮงเฮงเฮงรวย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 น้ำนำโชคของเราเป็นน้ำทะเลนะครับเค็มเค็มครับอ้าว หนึ่งสองสามสี่โชว์พลังหน่อยเร็วเอ้ยจืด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 โอ้ยโอ้ยหนึ่งสองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปรบมือให้น้องค่ะ ระวังนิ้วด้วยนะ อาจจะหายไปได้นะ โอ้ย จูบแรกทำได้ จูบใหม่อีกรอบนึงนะ แบบ mouth to mouth show ปากต่อปากเลย จูบดีๆนะ ถ้าจูบไม่ดีเราก็เหงือกจ๋าบัลลาก่อนจ้า จูบ โอ้ย ขอบคุณครับ จ้องมองที่ปากของน้องโลมาแล้วร้องเพลงนี้กันเลยครับ ร้องเพลง เธอไม่มีกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็ คงต้องปล่อยโซหนุ่มแบดบอยแบดบอยส่งยังแบดแซดน้ำบอยเธอไม่รักก็ฉันเอาปรบมือให้น้องค่ะก็เปล่า มา มาชมที่การนอนบนบกของน้องโลมากันเพลงฮึบ นอนท่านี้ค่ะง่วงนอนจริงๆอะไม่ได้แกล้งฮึบ พุงเบลเลอร์เบลล่าเลยเห็นไหมคะเตาอ้วน ตื่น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 ขึ้นมาแล้วเราก็ไปไหนกันดีครับพี่สุวัสดิ์ไปนวดกันดีกว่าครับมันเมื่อยมันล้า ไม่ค่อยสบายเลยไม่ใช่โลมานะครับที่ไม่สบายปวดหลังครับปวดเอวปวดตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงบอกหน่อยสิเป็นยังไงเป็นยังไงมาหรือเปล่ามาไหม มาไหมคะว้าวนั่งรอแบบมีความหวังนะคะพี่เทรนเนอร์มา นวดหน่อยค่ะนวดหน่อยเร็ว เมื่อยตรงไหนบอกโลมาได้นะคะพี่สุวัสดิ์เดี๋ยวโลมานวดให้พี่เองนะ นวดให้ฟรีค่ะไม่คิดตังค์นะฟรีมาสา มาอ่ะสิงสมุทรเอาดีๆนะลูกนะเอาดีๆนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาปรบมือให้สิงสมุทรจับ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 เฮ้ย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 ตัวอะไรอ่ะเต่าอ้วนปรบมือให้น้องค่ะ แล้วเราก็ไปที่ฝั่งตรงกันข้ามกันบ้างครับเราจะไปอุ้มลูกแล้วเลยโลมาไม่ใช่ปลาค่ะโลมาเป็นแมมมอธ โลมาเขาเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกันกับพยูนและก็วาฬนั่นเองนะคะเป็นสัตว์เลือดอุ่นมีหัวใจสี่ห้องมีนมสองเต้าไว้เลี้ยงลูกโลมาไม่มีเกล็ดไม่มีเมือกนะคะ เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ยว้ายโอ้ยโอ้เรียบร้อยไปเล่นบอลกันต่อครับโดยมีกติกาว่าห้ามใช้ครีบมือก็ไม่มีครีบก็ห้ามใช้เอาเวทก็มาครับเวทจิ๋วก็มีโอ้โห ออกกำลังกายครับออกกำลังกาย คล่องแคล่วว่องไว ใช้ปากกันเลยครับปากว่าง อาอีอาอีอาอี Take up take up 3 2 1 โบยปีดเฮ้ยมีคลื่นความถี่อ้าวพี่สุวัสดิ์บอกว่า spinning กันก่อนครับโอ้ยอย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าเพิ่งไปไหนครับ มารวมทีมและ dream team กันต่อ โอ้ยพี่สุวัสดิ์รอก่อนอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหน รื่องมันร้อนเครื่องมันร้อน โอเค ในชุด Spinning Show ปรบมือให้เราความจำเสื่อมนอนไม่หลับหงุดหงิดง่าย หรือแม้กระทั่งผู้ที่มีสมาธิสั้นออทิสติกหรือดาวน์ซินโดรมคลื่นเสียงเหล่านี้จะทำให้ท่านผ่อนคลาย คลายเครียด มีความสุขได้โดยไม่รู้ตัว ขอให้ทุกท่านน่ะนั่งนิ่งๆ นั่งเงียบๆ พร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
อ๋อเสียงเหรอ
ปรบมือให้น้องเลยทำได้หรือเปล่า น้อง ว้าวและการแสดง